สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไอ้กระจอก
เลิกดัดเลิกดัด
เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ G'CHANNEL นะครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่น ADUIN นะครับผมก็เป็นฮีโร่ประเภท Roaming นะครับผมหรือว่าใครจะหยิบไป offlane ก็ได้นะแต่ว่าถ้าหยิบไป offlane เนี่ยมันก็จะ damage ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับเซตไอเทมของ ADUIN นะครับก็จะออกประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ของ ADUIN นะครับก็จะออกเป็น Golden Body นะครับ Protect Prowess นะครับผมก็จะได้ถึกๆนะครับผมสำหรับ rune rune นี้นะฮะแล้วก็เช่นเคยนะครับผมเนี่ยเฮอไอเจ้า spell อันใหม่นี้มากเลยนะครับผมมันน่าจะเหมาะกับพวกโลมมิ่งนะครับแล้วก็พวก fighter ที่แบบต้องเข้าไปนัวๆนะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับสำหรับ ADUIN เนี่ยผมไม่คิดว่าจะหยิบมันมาเล่นเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่าผมมองว่า damage มันค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับ แต่ว่าผมได้ไปเจอผู้เล่นคนหนึ่งนะครับเขาเล่น ADUIN แบบโอ้โหแบบโหดมากเก่งมากเลยนะผมแบบโอ้โหยอมอะยอมจริงๆอะก็เลยแบบอืมลองหยิบมันมาเล่นดูนะครับผมก็ปรากฏว่าไอ้เจ้า ADUIN เนี่ยมันก็ไม่ได้กระจอกขนาดนั้นนะครับมันก็พอได้อยู่นะครับผมสำหรับ ADUIN เนี่ยโอเคหลังจากที่เกริ่นไปแล้วนะครับมารู้จักกับ skill ของ ADUIN กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ passive ของ ADUIN นะครับเขาบอกว่า ADUIN เนี่ยเมื่อเหลือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีปกตินะครับหรือว่าเราใช้ skill ใส่ฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะได้รับการ heal เลือดเป็นจำนวน สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งของ ADUIN นะครับจะเป็นการปล่อยพลังออกจากขวานนะครับผมก็จะทำ damage ความเสียหายเป็นเส้นตรงนะครับพร้อมกับ slow down ศัตรูเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินะครับผมแล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยยังสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยถ้ากดใช้ครั้งที่สองเนี่ยไอ้เจ้า ADUIN เนี่ยมันจะยกฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามขึ้นนะครับผมสำหรับ skill ที่สองของ ADUIN นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวมันนะครับผมพร้อมกับได้รับเกราะเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดด้วยนะครับสำหรับ ultimate ของ ADUIN นะครับจะเป็นการพุ่งไป stun ใส่ฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะถูก stun เป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะฮะ
Okay.
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ADUIN เนี่ยมันเล่นยากง่ายกันสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับโอเคมาจังหวะนี้เราก็มาอยู่เลนบนกับไวโอเลตนะครับผมแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเป็นลาวิวนะฮะเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับไอ้เจ้าลาวิวเนี่ยถ้ามันโดนล้วงแล้วมันไม่มี flicker หนีมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะโอเคจังหวะนี้เหมือนเว็บจะดันป้อมนะครับผมเพื่อนมาเพื่อนเว็บดันกลัวอะไรเรากระโดดเข้าไปล้วงแล้วไวโอมามาเพื่อนมาเราต้องได้ kill ลาวิวโอเคสวยฮะ
สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไอ้กระจอก
เนี่ยครับไอ้เจ้า spell อันใหม่เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมเวลาป้อมอะไรตีเราเนี่ยมันก็จะได้รับ damage น้อยลงนะครับโอเคจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นเลนล่างนะครับที่แถวแถวป่านะผม เพื่อนเราโดนจัดไปละฉีโดนจัดแล้วเหมือนเอมิลี่จะอยู่ก็มาดิจ้าเอมิลี่ลิงเข้าลิงเข้าจัดมันจัดมันโอเคสวย เออเราได้ kill ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ได้ kill ได้ไงวะ โอเคกด skill หนึ่งปิดงานไปพอดีนะครับผมจังหวะเมื่อกี้โอเคจังหวะนี้เราก็มาเติม ไวโอ เช่นเคยนะครับเราจัดการเลนกลางไปเติม fight เติมอะไรเสร็จเราก็กลับมาเลนของเรานะฮะ โอเคจังหวะนี้เจ้าเจนอสอย่ามายุ่งกับเพื่อนของเราถอยไปถอยไปเดี๋ยวเรากันนายเองไวโอถอยไปถอยไปอุ้ยสวยงาม โอ้ยดีนะไวโอเป็นงานนะครับผม จังหวะนี้เราต้องกัน carry ให้ได้นะครับผมเวลาเล่นโรมมิ่งเนี่ยอย่าไปกลัวตายนะครับเวลาเล่นโรมมิ่งต้องทำใจไว้ก่อนเลยนะผมบอกเสมอๆเลยนะครับใครที่เล่นโรมมิ่งเนี่ยอย่ากลัวตายนะครับผมวิ่งเข้า fight ได้วิ่งเข้าเลยนะครับผมจังหวะเมื่อกี้เหมือนไวโอจะโดน stun อยู่นะแล้วผมก็เข้ามากันไวโอนะครับผมเพราะว่า skill stun เราก็มีนะครับ stun ได้ทั้ง ultimate ทั้ง skill หนึ่งนะครับผมโอเคจังหวะนี้เราได้เลนบนแล้วเราก็มาเคลียร์เลนล่างครับแล้วเหมือนเลนล่างจะอาการหนักนะครับผมเลนล่างแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนลิงจะเข้าตีเน่โอเคสวยแล้วเจนอสนายจะหนีไปไหนละจ๊ะเออรอ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
เออรอก็มาดิจ้า skin ก็แพงไม่แรงได้ไงเจนอสก็มาดิจ้าก็มาดิอุ๊ยลิงไปไหน เหมือนลิงจะไม่มีเลือดนะครับผม อ่าฉีมาเติมชาไปนิดหนึ่งจังหวะเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้บนแตกแน่นอนครับผมไม่มีใครไปดูเลยนะ โอเคปล่อยมันแตกไปนะครับผมแล้วเหมือนกาลีจะแหลม ไปทักทายกาลีหน่อยสิตีเน่มาดิจ้ากาลีก็มาดิจ้า บอกเลยนะถ้าลิงอยู่นี่กาลีนี่แบบน่าจะมีครึ่งหลอดแล้วแล้วจังหวะนี้เอมิลี่ก็มาดิจ้าไม่หนีอย่างนี้ก็หายไปดิจ้าโอเคจังหวะนี้เปิด ultimate ใส่ลาวิวไปนะครับผมก็มาดิจ้าลาวิวจังหวะนี้นายจะหนีไปไหนโอเคสวยไปโอแล้วเหมือนแค่ย้อนจังหวะนี้เราโซโล่กับยอนแล้วนะครับผมก็มาดิจะย้อนก็มาดิจ้าเออจังหวะนี้โซโล่กับยอนได้เลยนะครับเหมือนยอน
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่าง
damage จะยังไม่สุดนะครับ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมถ้า late game น่าจะบวกกับยอนใส่กับยอนแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะยอนคงแบบตีละลายละลายอย่างเดียวนะครับผมโอเคจังหวะนี้ก็มาดิจะยอนเฮ้ยนายจะหนีไปไหน ถ้าผมมี flicker นะผมบอกเลยว่ายอนไม่รอดนะเมื่อกี้ แน่แน่มีตามมีตามนะเออรอมีตามนะ ถอยกันเพื่อนถอยกัน โอเคจังหวะนี้เรา เออเราก็มาดิจ้านายจะเอาหรือเปล่านายจะเอาหรือเปล่าเพื่อนมากันหน่อยโหยผมจะตายอะจังหวะนี้ โอเคไวโอจัดมันไวโอจัดมันตีเน่ สวยครับ เรียกได้ว่าหมาหมู่ของจริงนะครับสามหนึ่งโอ้โห แล้วเอมิลี่มาอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ สำหรับเอมิลี่นะครับถ้ามันเปิด ultimate เนี่ยบอกได้เลยว่าหนีอย่างเดียวนะครับอย่าไปบวกกับมันนะครับผมเพราะว่ามันฟาดมาทีแรงนะครับแล้วยิ่งออกดาบคลิเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องนะครับโอเคจังหวะนี้เหมือนเออร์รอจะดันบนนะครับผมแล้วเออร์รอเนี่ยจะหนีไปไหนลิงสวยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเปิด ulti งั้นเหรอรถจะหนีไปไหน slow ไปติเนี่ยโอเคสวยงาม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เออโอเคจังหวะนี้ยอนจะหนีไปไหน stun ยอนไปก็มาดิจ้านี่นะช่วยลิงไปโอ้โหมันช่างเยอะซะเกินลิงไปไหนวะเอ้าลิงตายแล้วโอ้โหมีก่อเกิดก็ไม่ได้ช่วยครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าเราต้องลากนายไปด้วยติเนี่ย ตายคู่ครับผมอย่างน้อยก็ลดฝั่งตรงข้ามไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมทีมเราก็จะได้ไม่ลำบากนะจะได้กันบ้านได้นะครับผมโอเคจังหวะนี้ผมดักปลาอยู่เอ้ยเรามายุ่งอะไรเออเราเราไม่ได้อยากจะโบ๊ะบ้ากับนายแล้วนายจะโบ๊ะบ้าก็ได้นะอุ้ยแล้วจังหวะนี้ก็มาดิจ้าเอมิลี่ตึ้งเนี่ยนายแรงอย่างนั้นหรอมเออก็ไม่เท่าไรเนี่ย
สองนาฬิกาปัดขวายิงจะหวังผล
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
โอเคจังหวะนี้เรายังไม่มีใครหายไปนะครับผม โอเคเขาหายสามผมว่าจบได้นะแล้วลาวิวจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้ยมี flicker มี flicker
ไม่ได้แดกกูหรอก
ถ้าไม่มี flicker จบแน่ หายวับไปกับตาแน่ลาวิวบอกเลยจังหวะเมื่อกี้ โอเค เราต้องรอ wave ว่ะเพื่อนโอเคจังหวะนี้ผม stun ให้โอ้โหไม่ทันนะตายก่อนครับ โอเคแล้ว wave เรามาแล้วนะครับผมจังหวะนี้จบเลยเพื่อนจบเลย แล้วระวังระวังโอเคสวย มันช่างระทึกใจจริงๆเลยตานี้นะครับผมเราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเรานะฮะ ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกัน โอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill ห้าตายห้า assist สิบเจ็ดนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะได้ kill กับเขาด้วยนะครับ
ฮ่า
เล่นโลมิงฮะ
กินนิ่มๆเลย
ก็สำหรับ ADUIN นะครับมันก็เป็นโลมิงที่มี damage นิดหนึ่งนะฮะ หลักๆแล้วเนี่ยเน้น stun ศัตรูแล้วก็ทำจังหวะให้เพื่อนนะครับผม damage เอาไว้ปิดฟงปิดไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคแล้วเช่นเคยนะครับผมก็มีคลิปแถมให้คลิปหนึ่งนะครับสำหรับ ADUIN นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันมาโอเคครับสำหรับตานี้ผมก็กด solo rank มาเช่นเคยนะครับแต่ดูจากสกอร์ตานี้เนี่ยเกมแบบตามแบบจัดเลยนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแต่ตัวที่แบบเก่งต้นเกมทั้งนั้นเลยนะครับต้นเกมนี่แรงมากนะฮะผมแบบยับเลยนะครับตานี้ โอเคแล้วในจังหวะนี้เรากันโจ๊กเกอร์ให้เพื่อนนะผมโจ๊กเกอร์ถอยไปไม่ต้องมา <laughs> ถอยไปดิโจ๊กเกอร์แล้วเหมือนฟอเรนเข้าเฮ้ยฟอเรนสวยสวย สี่หนึ่งสี่สอง
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ต้องสี่สองจังหวะนี้ก็มาดิเจโตโร่จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าที่ไหน
ฟ้า
โตโร่มีเกิดหรือเปล่าโอเคเขาไม่มีเกิดนะครับเขาหายสองครับจังหวะนี้ เราพอที่จะกู้สถานการณ์ได้หรือเปล่าแล้วเหมือนแพนด้าอยู่ที่ป่าแล้วนาตยาจะหนีไปไหนต้นเกมในกดเรายับก็มาดิจ้า ผมบอกเลยว่าที่ผมตายเยอะๆเนี่ยเพราะว่าผมเจอนาตยานะครับผมไอ้เจ้านาตยาเนี่ยมันเป็น mage ที่มันแบบต้นเกมแรงมากนะครับผมถ้าล้มทางฝั่งตรงข้ามมันมีเกาะแล้วเนี่ยต้องยืนให้เป็นนะครับระวังเขาเข้ามาล้วงแบบจังหวะเมื่อกี้นะครับผมถ้าโดนล้วงได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือจบกันเหมือนกันนะถ้าไม่มี flicker นะครับ โอเคจังหวะนี้เราต้องตีป้อมเข้าคืนนะครับโอ้โหแล้วเหมือนแพนด้าจะดันบนนะ ป้อมก็ต้องดันนะบ้านก็ต้องกันนะครับจังหวะนี้แต่เหมือนแพนด้าจะไม่โถมนะแล้วแพนด้าบวกกับฟอเรนก็มาดิจ้าแพนด้าก็มาดิจ้าอุ้ยฟอเรนระวังระวังอย่ายุ่งกับฟอเรนสวยงาม อุ้ยอุ้ยเขามีก่อเกิดได้หรือเปล่าฟอเรนได้หรือเปล่า
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่าง
มันหลบหลีกแบบดิจิตอลว่ะเพื่อนโอเค <laughs> วันเดอร์ดักได้สวยนะเมื่อกี้แพนด้ากาจะหลบหลีกแบบดิจิตอลหนีแล้วนะครับแต่ว่าก็หนีไม่พ้นนะโดนวันเดอร์ last shot ไปนะครับผม โอเคจังหวะนี้เหมือนโตโร่จะเอาอ้าวจะเอาใช่ไหมโตโร่จะเอาใช่ไหมเห็นเลือดเราน้อยแล้วนายจะหือจะอือใช่ไหมจังหวะนี้เราไปยุ่งกับโตโร่ครับ เราล่อเข้ามาครับจังหวะนี้ ล้วง carry ล้วง mage เขาอย่างเดียวครับผม อุ๊ยแล้ว เราต้องรีบมาเติมเพื่อนนะผม ก็มาดิจ้าโอเคสวยเออเราเขาหายระวังระวังนาตยาดีๆนะครับผม ไอ้เจ้านาตยาเนี่ยอันตรายนะฮะ อุ๊ยจะตายจะตายอือหืออื้อหือผมเนี่ยจะตาย โอ้ยล้วงนาตยาไม่ได้อะ แล้วจังหวะนี้โอ้โห รู้ทันรู้ทันมีคนรู้ทันว่ะเพื่อนถอยก่อนไม่ไหวละไม่ไหวละถอยก่อน แต่เหมือนเราจะรอ dark ไม่ไหวนะครับผมจังหวะนี้ต้องรีบจบบ้านเขาแล้วนะครับเพราะว่าฝีมือค่อนข้างสูสีนะฮะแล้วแพนด้าเอาเรื่องแพนด้าเอาเรื่องเอาเรื่อง ระวังนาตยาดีๆนะครับผม skill หนึ่งของนาตยาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ กาลีตายหรือเปล่าเนี่ยแล้วเหมือน dark ดันแล้วนะครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอเค แพนด้าหายแพนด้าหายได้เราบิวด้วยโอเคสวยเอานาตยาด้วยดิเอานาตยาดิ โอ้ย ไม่น่ารีบจบเลยนะครับน่าจะได้นาตยาอีกสักตัวนะเมื่อกี้ โอเคขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกันโอเคครับสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill ห้าตายเจ็ด assist สิบแปดนะครับผมก็ได้โล่เงินสำหรับโรมมิ่งมาด้วยนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าสกอร์ต้นเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะสิบต่อสามสิบมั้งแต่ว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาอาจจะถอดใจไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่กับทีมทีมนี้นะครับรวมถึงผมด้วยนะครับผมซึ่งทีมทีมนี้เนี่ยเขาได้ roam ที่เก่งนะครับผมก็เลยทำให้เขาชนะมาได้นะครับผม ไม่ค่อยอวยตัวเองเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับสำหรับการเล่นADUINก็จะมีประมาณนี้นะครับเซตไอเทมผมก็จะออกประมาณนี้นะสำหรับADUINนะครับผมก็ไอ้เจ้าADUINเนี่ยส่วนใหญ่นะครับพยายามล้วงตัวที่เป็น damage ตัวบางๆของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างเช่นพวก mage หรือว่า carry ทางฝั่งตรงข้ามนะครับผมถ้าเราล้วงเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโอกาสรอดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเขาไม่มี flicker นะเพราะว่าเราเป็นตัวที่ stun ได้ยกเขาได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมี skill พวกการ heal อะไรให้กับตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคตานี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในทีมด้วยนะครับที่ไม่ย่อท้อนะถึงแม้ว่าต้นเกมเนี่ยสกอร์จะอยู่ที่ สิบต่อ สามสิบ ก็ตามนะครับผมโอเคครับสำหรับการรีวิวADUINก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาจนถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้งามๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรกันนั้นติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน GOTO พัน subscribe ไปกัน แล้วเจอกันนะจ๊ะ
บอกว่าไอ้จะดุน